ครับหลังจากวันนี้เป็นวันแห่บั้งไฟนะครับ อ่ามื้อนี้เป็นมื้อเซิงแล้วกันพี่น้องเอ้ย บ่าวก้องพนมไพร แคทแลดไว้อยู่ที่ฐานจุดนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ เดี๋ยวพามาเบิงก่อนมื้ออื่น จะจุดเป็นวันจุดนะครับพามา อ่าเบิงบรรยากาศ ก่อนจะจุดนะครับว่าฐานบั้งไฟเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งนำกันนะครับ บรรยากาศก่อนจุดหนึ่งวันนะครับ มื้ออื่นวุ่นวายแน่นอนครับ แต่ก็วุ่นวายไปด้วย พลังศรัทธา ของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพร และก็ผู้ที่ เคารพหรือว่าศรัทธาในองค์พระมหาธาตุ วัดกลางอุดมเวทนะครับ ฐานจุดบั้งไฟ อันนี้ ฐานที่หนึ่งนะครับเนาะ ฐานที่หนึ่งฐานที่สอง ทางคณะกรรมการจัดงานเพิ่นกะ ได้เตรียมความพร้อมเรียบร้อยมีหาฐานพี่น้อง ฐานที่สาม ฐานที่สี่ เลขก็ฐานที่ห้า มื้ออื่นพี่น้อง มาจากทิศทั้งสี่ทุกสารทิศนะครับ จะมา แออัดกันอยู่หมู่นี้ แล้วก็มา เบิ่งการจุดบั้งไฟ อาจารย์สร้างก็จะมีบังเกอร์ให้ เตรียมความพร้อมนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศก่อนจุดมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งเดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งนำกันครับว่า บรรยากาศจะเป็นแบบใดแต่ว่าก่อนจะไป รับชมบรรยากาศมื้ออื่นเฮามา พาไปเบิ่งอาจารย์สร้าง แต่ละไข่เพิ่นเอาบั้งไฟมาแล้วบ่มามื้อนี้มื้ออื่นเขาบ่ได้นอนพี่น้องไปเฮา ฐานนี้จะเป็นของ สิรินภานะครับโอ้ย ไข่เก่าไข่แก่ได้พี่น้องเลย สิรินภา เอาบั้งไฟมานอนไว้แล้วเรียบร้อย ความพร้อม มีบั้งไฟหลานน้ำเด้อพี่น้องเด้อสิรินภานี่ สุดยอดเลย หลายบังกันละกันพี่น้อง แต่ว่าบ่มีอาจารย์สั่งเอาบั้งไฟมานอนไว้ถามอื่น ฐานนี่สากลการช่างนะครับ โอ้สากลการช่างมาธรรมดาดิ ปีของหันชิงรางวัลอยู่เลยครับเนี่ยสากลการช่าง มาธรรมดาเลยโอ้ยนี่นอนไฟแสน สรุปแล้วประมาณสิบกว่าบังนะครับยี่สิบเกือบยี่สิบบังครับ สากลการช่าง สุดยอดสุดยอด ธรรมดา อันนี้คือค่ายสากลการช่างนะครับ หางชมพู่แบบนี้คือ เดาว่าผิดอรไทยดินี่ หางชมพู่นั่นนี่ อรไทยเบิกฟ้า เป็นไงบ้างจานสร้างก็อยู่อยู่ โอ้ ความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอรไทยเบิกฟ้า อรไทยปีนี้รับออเดอร์สามสิบนะครับ พี่น้องเอ้ยนี่แหละเรียกว่าระบบเศรษฐกิจชุมชนนะครับ อรไทยเบิกฟ้าสากลการช่างก็ธรรมดา สามค่ายนะครับเมื่อกี้นี้เราไปดูค่ายเล็กนะครับถือว่า อ่าเป็นค่ายน้อย เดี๋ยวเราไปเบิ่งค่ายใหญ่กันครับพี่น้องฟังทางปูน อ่ะพี่น้องครับมาเบิ่งค่ายใหญ่ครับ ฟังทางพี่ครับ เริ่มต้นด้วยค่ายบั้งไฟเบิกฟ้านครแก่ โดยช่างวัดนะครับ บ่ธรรมดา ปีละสี่สิบห้าสิบปังอยู่เด้ เบิกฟ้านครแก่ อันนี้เป็นบั้งไฟล้านนะพี่น้องเด้อ นะครับ บั้งไฟล้านอันนี้บั้งไฟแสน บั้งไฟแสน เบิกฟ้านครแก่ปีที่แล้วเดี๋ยวหกสิบกว่าบั้ง ปีนี้ได้หลายปานใดพระท่านได้ถามอาจารย์สร้างเพิ่นนะครับ นี่คือความยิ่งใหญ่อลังการของ พี่น้องชาวอำเภอพนมไพรครับผม อ่ะเสร็จจากเบิกฟ้านครแก่นะครับโอ้ยบั้งไฟหมื่น นี่คือบั้งไฟจุดถวายนะครับนี่ จุดถวายเท่านั้นนะครับไม่มีการเข้ารางวัล เป็นเทพเวลานะครับมาเทพเวลามาเลย มาเบิ่งเทพเวลาพี่น้อง โอ้บั้งไฟสิบล้าน สองบั้งเลยบั้งไฟสิบล้าน ของท่านรัฐมนตรีบ่นี่ของผู้ใด ใช่ไหมครับ โอ้นายกอบจโอ้ไฟท่านนายกอบจครับ ท่านเสกสิทธิ์ นะครับอันนี้ของท่านรัฐมนตรีครับ ท่านกีราพร สินธุไพรนี่ สุดยอดสุดยอด อืม นี่คือค่ายใหญ่ครับเทพเวลา เทพเวลาครับเทพเวลาไปต่อครับเทพเวลา อันนี้คือพี่น้องที่เข้าใจว่า อ่าบุญบั้งไฟของพนมไพร เป็นบั้งไฟที่เอาใจเอาอกเอาใจเซียนพนันบ่แม่นเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นการจุด ถวาย องค์พระมหาธาตุเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเนาะ มาจากเทพเวลามาที่เทพพนมนะครับต่อเนื่องเป็นเทพพนมเลยพี่น้องเด้อ น่าจะเป็นบั้งไฟลานครับเทพพนม เบอร์ยี่สิบเก้าครับทุกบั้งมีเจ้าของทุกบั้งมี เลขกำกับนะครับเนาะ ผู้ใดเป็นของผู้ใดนี่ฮู้จักเบิดครับนี่บั้งไฟแสนเบอร์นั่นเบอร์นี้ครับ สองร้อยกว่าบั้งพี่น้องเอ้ย นี่คือความอลังการงานสร้างของพี่น้องชาว พนมไพรครับเทพพนมครับ อ่าบ้านสักแก้วหรือว่าบ้านแก่ของเรานี่แหละนะครับเนาะ สุดยอดคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ เทพพนมครับ จอดจาดพี่น้องเอ้ยเบิ่น เบิ่น สุดยอด สุดยอดพี่น้องอันนี้ครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชม นี่คือมือก่อนมือจุดเด้อพี่น้องเด้อก่อนมือจุดครับเดี๋ยวมือกันเจอกันครับ จวดจัด อ่ะพี่น้องนะครับ มือมาเจอกันครับมื้อนี้พามาเบิ่ง บรรยากาศก่อนจุดบั้งไฟนะครับ ที่ บริเวณสต็อกบั้งไฟนะครับ ของอำเภอพนมไพรบ้านข่อยเด้อ หมู่เจ้าอยากมาปีต่อไปว่าต้องมึงมือยากสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดของทุกปีนะครับ วันนี้แรมหนึ่งค่ำวันจุดนะครับ เจอกันแน่นอน